เสร็จยัง
ตีนปะเนี่ย
เธอพูดคำหยาบเหรอ
คำว่าตีน
เธอพูดคำหยาบใส่ฉันเหรอ
ถามจริงๆคำว่าตีนมันหยาบเหรอ
แอะ
อ่ะแล้วถามจริงแล้วจะเวลากินอ่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่อะพูดว่าไง
ซุปเปอร์เท้าไก่
ว้า เออมาหรือเปล่าประเดี๋ยวไม่ใช้คำว่าเล็บมีนางเล็บมือนางคำว่าไม่ใช้คำว่าเล็บมือนาง
ซุปเปอร์ข้อไก่หนัง ซุปเปอร์ข้อไก่หนัง
ฮะ
ซุปเปอร์ข้อไก่หนัง
แล้วถ้าเกิดว่ากวนตีนเนี่ยจะพูดภาษา สุภาพยังไง
อย่ากวนได้เปล่า
อ้าวแล้วเธอละคำว่าตีนเนาะ
ใช่ฉันก็พูดอย่างนี้ตลอดอะ
ถ้าแต่ฉันไม่อยากให้ละคำว่าตีนนะอยากให้ใช้แทนลงไปด้วยคำสุภาพอะ
อย่ากวนส้นได้เปล่า
คำว่าตีนไปไหน
ก็ไม่มีไง ก็ฉันไม่อยากพูดคำนั้นน่ะ เธอเป็นไรเธอกวนส้นตีนปะเนี่ย
ฮะ กวนส้นอะไรนะเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นเซนเซอร์เลยอะ เหมือนเป็นเซนเซอร์เลยเหมือนไม่ใช่แบบเหมือนเป็นกวนส้นเปล่าอะ
ฉันบอกว่าเธอกวนส้นตีนปะเนี่ย